ครับผม
วัวอ๋อสวัสดีครับพรานตุบหนองคายบ้านเฮาครับผม
ครับผมบ่เห็นหน้าเห็นหนอดเลย
มื้อนี้ บ่มีรถรีวิวของเขาพี่น้อง
ครับ
รีวิวนี่ครับ
หมายังก่อพานตุบ
ที่เด็ด หมาพานครับ
หมาพาน
โอ้ยตื่นตื่นตื่น
ครับ
บัก12ครับผม
นี่ครับสายยาเป็นหยังเขาคือเอิ้นว่าเป็นหยังเพิ่นคือตั้งชื่อว่ามันบอก12มันมีที่เด็ดหม่องใดพานตุบ เล่าให้พี่ให้น้องฟังดู
ปกติหมาเขามันแปลก ทั้งหลังมันก็จะมีอยู่10 10 10เล็บพี่น้อง
10 เล็บเอาอันนี้คันนี้อันนี้ถือว่าแปลก
แต่ว่าอันนี้มันแปลกมันมีอยู่10 12
นะครับเดี๋ยวพี่น้องให้เบิ่งชัดๆเด้อครับ
มันจะโผล่มาข้างละห้าหก
เบิ่ง
ข้างละหกครับ
อันนี้หมาพานเด้อครับเด้ออันนี้หมาพาน พานเลยครับนี่ มีละหมาไล่หนูไล่นกไต่เบิดครับนี่ครับเบิ่งครับ
นี่ครับ นับแตะขาหลังนะครับบ่ได้นับขาหน้าเลย
บ่ได้นับใส่กันกับขาหน้า
นับทั้งหน้าใส่กัน
นี่พี่น้องเบิ่ง
เศร้า
หมาเอียงมาแปลกแท้สันเด้พี่น้อง
มาขี้ข้างนั่นนี่
คือ
<laughs> มาจอบ
<laughs> บ่ได้ไปจักเที่ยครับเดี๋ยวนี้ บ่ได้ไปนั่นเบิ่งขามันพี่น้อง มันเป๊ะ
รถต่ำป่ะวะ
ๆบ่มันก็เป็นจังซี่แหละมันบ่อยาก เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งมันอยากอายกล้องจักหน่อยพี่น้อง หมาตัวนี้แปลกตรงไหน พี่น้องเบิ่งเด้อ มันแปลกตรงที่ว่านี่ครับ นี่เด้อพี่น้องนี่1 2 3 4เดี๋ยว5 6ครับมันมีข้างละ6เนาะขาหลังมัน นี่ครับเบิ่งคักๆครับ
อันนี้ top speed
top speed
9,500 รอบต่อ ชั่วโมงพี่น้อง
แต่ว่าไปไล่นี่
ถังน้ำมันบรรจุได้
เวลาไปไล่นี่มันสิ จอบอย่างเดียว มันสิจอบอย่างเดียวหมาตัวนี้ นอกจากที่มันสิเห็นตัวมันค่อยสิอึกอักน้ำเขา ครับผมแต่ว่าไล่หนูไล่หยังก็ ไปเอาไปน้ำตลอดครับหมาตัวนี้เพิ่นเป็นหมาแก่แล้วครับ10 ปีได้ไปว่าบอก12นี่ ประมาณ7ประมาณ 5-6 ปีนะครับบ่เฒ่าปานใดดอก แต่ว่าเบิ่งขามันหลด มันเป็นอะไรที่แปลกมากครับพี่น้อง ผมก็เคยเห็นนี่แหละในชีวิต เด้อพี่น้อง รอบ่12 12 12แง้มกล้องดูบ่ล่ะ แง้มกล้องแหน่ สวบกล้องซะเนาะ นี่แหละครับหมาบัก12ครับผม รีวิวหมาครับมื้อนี้ สุดยอดมันมีสองขาเลยที่พี่น้องขานี่ก็มี อีกสองติง 1 2 3เดี๋ยวไล่พี่น้องเบิ่งเลยเอา1 1 2 3 4 5 6ครับผม5 6ข้างละ6รวมกันเป็น12ชื่อมันเลยชื่อว่า12ครับผม เอา
นี่รีวิวคนขี้ดื้อครับผม
มื้อนี้น้อยนี่บ้างได้ก็
ไอ้หยังครับ
อ้ายเฮ็ดอ้ายถ่ายคลิป บักหลายอยากลงบักหลายอยากเห็นเจ้าของใน YouTube บ่
ครับ
เข้าไปเบิ่งเด้อนี่เจ้าของได้เห็นใน YouTube แท้บักหลา นี่ครับหมาอีนี่ชื่อหยังบักหลา นี่ไหม
อีมอนหนึ่ง
อีหมอหนึ่ง
ครับบักนั่นชื่อว่าบัก12
บัก12 นี่ครับบัก 12
เป็นหยังมันก็ซื้อ 12
มันมีตัวเดียวมันชื่อว่า12
<laughs>
หมาอยู่นี่เพียบมันเห่า
เพียบ
มันเห่าอยู่นี่ มันเห่าซื่อๆแต่มันบ่กัด
มันเห่าซื่อๆแต่มันบ่กัด
ก็ตอนเขามันกัดดิ
เออ
จับมือเฮ็ดจังไดดึกหินใส่มันเลย
เออดึกหินใส่มันเลย จักสิเฮ็ดจั่งใด
เอาหินใหญ่ๆล่ะ
เออหินใหญ่ๆดึกใส่มันให้มันฮ้องเองโลดติ เบิ่งอีหมอหนึ่งอีหมอหนึ่งมันดื้อบ่
บ่ดื้อ ตอนเฮาบ่ายมันก็ห้องซื้อมันบ่กัด แต่บัก12นั่นล่ะ
เออ เออ
ว่าเฮาบ่ายแห้งกัด
เออเฮาบายแฮงกัด
บักแป้ก็คือกัน
ติ
เฮาบ่ายแห้งก็กัดคือบัก 12อีก
เออ กัดคือบัก12เลย
แต่บักนี่อ่ะแต่บักนี่มันบ่กัดนี่
เออ เอออีหมอหนึ่งบ่กัด
นี่ครับ
บักเปี้ยวมันไปใส่บักเปี้ยวมันไปหาเลาะกัดเขาทางเลย
ไปกัดคนทางพูน ไกลพุ่นไกลไกลพุ่น
<laughs>
คำมันอยู่นี่คำมันอยู่นี่ล่ะว่าถ้าเฮาไปดึกมาใส่มันมันก็บ่กัดเฮา
เออเออ อืมครับผม
เฮาดึกมาใส่มันมันก็กัด
ครับ ฝากพี่น้องติดตามช่องไหมล่ะ ฝากในเด้อครับฝากสิ
ฝากกันด้วยครับ
ติดตามช่อง Studio บ้านนอกในเด้อครับ
ติดตามช่องโอซีโดเวนน้องนะครับ
ว้า <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
ผม